ยี่สิบห้า ปี สมาคมชาวศึกษาสงเคราะห์และศึกษาพิเศษ ยี่สิบห้า ปี แห่งความทรงจำที่ดีงาม แม้วันเวลาเปลี่ยนจะทำให้สรรพสิ่งในโลกเปลี่ยน ท่ามกลางความสับสนวุ่นวายในสังคม ของมวลหมู่มนุษยชาติ แต่ไม่อาจเปลี่ยนสายใยแห่งความรัก ความสมัครสมานสามัคคี มีไมตรีจิตที่ดีต่อกัน ของเราชาวศึกษาสงเคราะห์และศึกษาพิเศษ ภายใต้กองการศึกษาสงเคราะห์และกองการศึกษาพิเศษในอดีต บทบาท ภารกิจอันยิ่งใหญ่ในการให้บริการทางการศึกษาของเด็กด้อยโอกาสและเด็กพิการ มีกลุ่มบุคคลกลุ่มหนึ่งได้ดำริที่จะจัดตั้งศูนย์รวมน้ำใจของพวกเราชาวศึกษาสงเคราะห์และศึกษาพิเศษให้เป็นหนึ่งเดียว ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นการรวมพลังของกลุ่มบุคคลที่เปลี่ยนแปลงองค์กรที่พวกเขารัก อะไรที่เป็นแรงบันดาลใจให้กลุ่มบุคคลเหล่านี้ลุกขึ้นมาเปลี่ยน ไม่มีเหตุผลอะไร นอกจากเพราะเขาเหล่านั้นรักและศรัทธาในวิชาชีพครูและองค์กรที่เขาอยู่ จุดเริ่มต้นของความดีงามได้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง สมาคมชาวศึกษาสงเคราะห์และศึกษาพิเศษก็ถูกจัดตั้งขึ้น โดยมีสำนักงานตั้งอยู่ที่โรงเรียนศึกษาสงเคราะห์บางกรวย จังหวัดนนทบุรี ซึ่งมีนายวิชัย เวียงสง ผู้อำนวยการโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์บางกรวย จังหวัดนนทบุรี ในขณะนั้นดำรงตำแหน่งนายกสมาคมเป็นคนแรก โดยมีวัตถุประสงค์ในการจัดตั้งเพื่อส่งเสริมสนับสนุนและประชาสัมพันธ์การศึกษาสงเคราะห์และศึกษาพิเศษ เพื่อแลกเปลี่ยนทักษะความรู้ ความคิดเห็นทางวิชาการระหว่างสมาชิก ส่งเสริมความสามัคคี ช่วยเหลือซึ่งกันและกันในหมู่สมาชิก อีกทั้งยังเพื่อส่งเสริมความสัมพันธ์กับหน่วยงานอื่น ทั้งภาครัฐและเอกชน ที่มีวัตถุประสงค์และเป้าหมายทางการศึกษาอย่างเดียวกัน เพื่อศึกษา ค้นคว้า เผยแพร่ความรู้ ตลอดจนส่งเสริม สนับสนุน ผู้ซึ่งศึกษาวิจัย ด้านการศึกษาสงเคราะห์และศึกษาพิเศษ จากพัฒนาการความเจริญงอกงามที่เกิดขึ้นเป็นเวลา ยี่สิบห้า ปี ปัจจุบันมี นายพยง ชินวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ เป็นนายกสมาคมคนปัจจุบัน โดยมีสมาชิกจำนวนทั้งสิ้น แปดพันสองร้อยสิบเอ็ด คน ซึ่งประกอบด้วย ผู้บริหาร ข้าราชการครู พนักงานราชการ ครูอัตราจ้าง และลูกจ้าง ของสถานศึกษาในสังกัด สำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ ประกอบด้วย โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ โรงเรียนศึกษาสงเคราะห์ โรงเรียนเฉพาะความพิการ และศูนย์การศึกษาพิเศษ ภายใต้บทบาท และภารกิจอันยิ่งใหญ่นี้ เรามีกิจกรรมต่างๆมากมาย ที่สนับสนุน ส่งเสริม พัฒนาทั้งครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีคุณภาพ ประสิทธิภาพ และประสิทธิผล เช่น การอบรม สัมมนา ประชุมทางวิชาการ ศึกษาดูงานทั้งภายในและต่างประเทศ ตลอดจนมีการวิจัยพัฒนางานที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาสงเคราะห์และศึกษาพิเศษ ส่งผลให้เด็กนักเรียนมีพัฒนาการที่ดี และมีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้น ในทุกๆปี สมาชิกสมาคมชาวศึกษาสงเคราะห์และศึกษาพิเศษมารวมตัวกัน โดยเฉพาะค่ำคืนนี้ ยี่สิบห้า ปีของการจัดตั้งสมาคมชาวศึกษาสงเคราะห์และศึกษาพิเศษ เป็นวันที่เรามารวมตัวกัน แสดงพลังอันยิ่งใหญ่ พลังความรัก ความศรัทธา ความปรารถนาดีที่มีต่อกันในมวลหมู่สมาชิก เป็นวันแห่งความปลื้มปิติยินดี ภายใต้ปณิธานที่เราได้กล่าวไว้ว่า จะสมัครสมานสามัคคี และมีไมตรีจิตที่ดีต่อกัน อีกทั้งเป็นวันแห่งความภาคภูมิใจ สำหรับต้นกล้าแห่งความดีของเรา เป็นงานมุทิตาจิต เกษียณอายุราชการ และเชิดชูเกียรติสมาชิก สมาคมชาวศึกษาสงเคราะห์และศึกษาพิเศษ ผู้มีผลงานดีเด่นด้านต่างๆ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในค่ำคืนนี้